สื่อกระพือข่าว 9 ไอดอลสาวพร้อมใจยื่นยกเลิกสัญญาค่ายดัง ท่ามกลางรายงานว่าสมาชิก 9 คนของ LOONA อยู่ระหว่างการฟ้องร้องยุติสัญญาต้นสังกัด ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 65 เจ้าหน้าที่จากบล็อกเบอร์รี่ ครีเอทีฟ ต้นสังกัดของ LOONA กล่าวกับ เฮลโลป๊อปว่าไม่มีเหตุผลที่สมาชิก LOONA 9 คนยื่นคำร้องเพื่อขอคำสั่งชั่วคราวต่อหน่วยงาน เพื่อระงับผลการกระทบของสัญญาพิเศษของพวกเขา โดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสมาชิก 9 คน สมาชิกวง LOONA ทั้งหมด 9 คน ได้แก่ ฮีจิน ฮาซึล ยอจิน คิมลิป จินโซล ชเวรี อีฟ โกวอน และโอลีเวียฮเย ได้ยื่นขอยกเลิกสัญญากับทางต้นสังกัดบล็อกเบอร์รี่ ครีเอทีฟ โดยให้เหตุผลในการหมดความเชื่อมั่นต่อการจัดการของบริษัท ยกเว้น ฮยอนจิน และวีวี ในขณะเดียวกันเมื่อไม่กี่วันก่อนเพิ่งเกิดประเด็นข่าวบล็อกเบอร์รี่ ครีเอทีฟ ต้นสังกัดของวง LOONA